สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มีเมนูขนมหวานที่ทำทานได้แบบง่ายๆมาฝากนะคะ กับเมนูคุกกี้ช็อคโกแลตชิพนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่เราจะไม่ใช้เตาอบแล้วก็ไม่ใช้เครื่องผสมแป้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะเริ่มแรกนะคะก็ใส่เนยลงไปก่อนนะคะ ก็ บดให้เนยละลายนะคะ ก่อนจะนำเนยมาใช้นะคะ ก็ตั้งละลายไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขานิ่มนะคะ ก็จะได้บดได้ง่ายๆ คลุกได้ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็เกลือป่นนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยไข่ไก่นะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ ก็คลุกให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะก็คนเข้ากันแล้วนะคะ จากนี้เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะคะ ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ ค่ะก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ค่ะก็เข้ากันดีแล้วนะคะ ช็อกโกแลตชิพนะคะลงไปนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ ปริมาณก็ตามชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ จากนี้นะคะเราก็จะตักคุกกี้วางใส่ถาดนะคะ เพื่อจะเอาไปอบนะคะ เราก็จะ ตักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็ วางลงไปนะคะ ก็จัดระยะห่างให้ห่างกันพอสมควรนะคะ เดี๋ยวคุกกี้เขาก็จะขยายตัวขึ้นอีกนะคะ จากนี้ก็แต่งหน้าด้วย ช็อกโกแลตชิพ เพื่อความสวยงามนะคะ ค่ะ จากนี้เดี๋ยวเราเอาไปอบในกระทะกันนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเอาขนมลงอบในกระทะนะคะ เราก็จะมาวอร์มกระทะก่อนประมาณ 3 นาทีด้วยไฟอ่อนนะคะ เราก็จะโรยเกลือลงไปที่ก้นกระทะนะคะ แล้วก็วางด้วยชั้นรองนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 3 นาทีค่ะ ค่ะ เมื่อเราวอร์มกระทะเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาขนมลงอบนะคะ ในกระทะนะคะ เราจะใช้ระยะเวลาในการอบประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของคุกกี้ แล้วก็ความแรงของเตาแก๊สของแต่ละบ้านนะคะ ค่ะ คุกกี้ของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะยกลงจากเตานะคะ แล้วก็ไปผึ่งให้เย็นนะคะ เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เมนูคุกกี้สูตรไม่ง้อเตาอบของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมข้างในกันนะคะ นี่เป็นหน้าตาคุกกี้ของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็ทำทานได้ไม่ยากนะคะ ก็เหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่มีเตาอบนะคะ ไปลองทำทานกันดูนะคะ ค่ะ ถ้าหากชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวบ้านหนูไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ